สวัสดีตอนสองทุ่มค่ะทุกคน พี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีที่เป็นเสื้อเบคอน YouTube แบบนี้นะคะ บอกเลยว่า limited มากๆนะคะ เพราะของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมาจาก Official แบบแท้ๆเลยนะ ส่งตรงมาจาก YouTube ที่ collab กับ Roblox นั่นเองค่ะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน ชิ้นเท่านั้นบอกเลยว่าควรมีนะคะเก็บไว้ได้เลยสะสมไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะจ่อหน้าประตูแป๊บหนึ่งจากนั้นเขาจะเปิดให้เราเข้าไปให้น้องกด skip ด้านล่างได้เลยค่ะ กดด้านซ้ายมืออันบนนะคะน้องจะตามหาของทั้ง ห้า ชิ้นนี้นะคะ ที่ซ่อนอยู่ตามประตูใน map นี้นั่นเองบอกเลยว่าง่ายมากเดี๋ยวพี่แป้งไกด์ให้มาที่ประตูตรงนี้นะคะ ที่เป็นทางเดินยาวๆเหมือน Dress to Impress นะคะน้องๆเดินเข้าผ่านม่านมานะคะพอเรามาถึงในสุดเนี่ยจะมีของให้เราเก็บที่เป็นรูปโบสีชมพูนะคะน้องๆจะได้ไปแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะคะจากนั้นเนี่ยกด warp ด้านซ้ายมาอันที่สองนะคะเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันคือ door หรือ backroom นะคะน้องๆเดินตามทางของเขามาได้เลยนะคะ จนสุดทางที่มีประตูที่เป็นเหมือน door ตรงนี้เข้ามาเดินตรงมาตามพี่แป้งจากนั้นเลี้ยวขวาค่ะ แล้วเดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวาอีกทีมันจะอยู่ด้านในสุดที่เป็นรูปตาแบบนี้นะคะจากนั้นให้เข้ามานะคะที่เป็นทางเดินเหมือนเป็นถนนนะคะน้องๆจากนั้นเดินตรงมาเรื่อยๆเข้ามาข้างในนะคะ จะผ่านประตูมาน้องๆจะเจอกับสไลเดอร์นะคะปีนขึ้นมาบนสไลเดอร์นะคะสัญลักษณ์จะอยู่บนสไลเดอร์นั่นเองตอนนี้เราครบสามชิ้นแล้วนะคะหาอีกสองชิ้นเองค่ะให้น้องๆนะคะ เข้าประตูที่เป็นเหมือนพรมแดงที่มีรูปภาพซ้ายขวาแบบนี้เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆจากนั้นให้น้องทำการเลี้ยวขวานะคะ มาห้องที่เป็น stool นะคะ สีเขียวๆแบบนี้แล้วเข้ามาทำการเลี้ยวขวาจะเจออีกอันนึงนั่นเองค่ะ คืออันที่สี่จากนั้นให้มาห้องที่มี obby นะคะทำการกระโดด obby แบบนี้ไปเลยนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งของพี่แป้งไม่แน่ใจว่าของน้องๆกับพี่จะเหมือนกันไหมพี่เดินสีเขียวแล้วก็เดินสีส้มนะคะพอเราเข้ามาประตูห้องนี้ปั๊บให้น้องๆเนี่ยเดินขึ้น obby ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปจนจุดสูงสุดเลยนะคะน้องๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยซึ่งมันสั้นมากๆพอเราขึ้นมาถึงบนสุดแบบนี้แล้วปั๊บนะคะ ของที่เราจะต้องเก็บเนี่ยจะอยู่ตรงกลางจากนั้นนะคะจะมีลูกศรบอกเราอยู่ให้น้อง warp กลับมาแล้วเดินตามลูกศรมามากดรับของฟรีตรงนี้ได้เลยค่ะน้องคนไหนที่ได้ของฟรีชิ้นนี้ที่ดูคลิปพี่แป้งชมเราบ้างคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ